การเคลื่อนที่ของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว ซึ่งจะนำเสนอให้นักเรียนได้ดู สาม ชนิดด้วยกันนะคะ ก็คือ อะมีบา ยูกลีนา และพารามีเซียมค่ะ อะมีบา เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียว เคลื่อนที่โดยอาศัยโครงร่างหรือ skeleton ภายในเซลล์นะคะ เรียกว่าไซโตสเกเลตันค่ะ ซึ่งนอกจากจะทำหน้าที่ค้ำจุนเซลล์ให้คงรูปแล้ว ยังทำหน้าที่ในการเคลื่อนที่โดยการไหลของไซโทพลาซึม เกิดเป็นเท้าเทียมหรือซูโดโพเดียมค่ะ ซึ่งจะใช้ในการเคลื่อนที่นะคะ เราเรียกการเคลื่อนที่แบบนี้ว่าการเคลื่อนที่แบบอะมีบาหรือ amoeboid movement ค่ะ การไหลของไซโทพลาซึมเกิดจากการแยกตัวและการรวมตัวของโปรตีนแอคติน ซึ่งอยู่ในไมโครฟิลาเมนต์นะคะ ทำให้สภาวะเจลซึ่งมีลักษณะกึ่งแข็งกึ่งเหลว ที่อยู่ในส่วนนอกของไซโทพลาซึมเปลี่ยนเป็นโซน ซึ่งมีลักษณะที่เหลวกว่า อยู่ทางด้านในของไซโทพลาซึมค่ะ และจะเปลี่ยนจากโซนเป็นเจลสลับกันไปมา จนเกิดการไหลของไซโทพลาซึมดันเยื่อหุ้มเซลล์ออกไปเป็นเท้าเทียมนะคะ จากนั้นไซโทพลาซึมทั้งเซลล์จะเคลื่อนไปตามทิศทางเดียวกันกับเท้าเทียม ทำให้อะมีบาเคลื่อนที่ไปได้อย่างช้าๆค่ะ ตัวต่อไปนะคะก็คือยูกลีนาค่ะ เป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวที่อาศัยอยู่ในน้ำจืด ต้องการการเคลื่อนที่เร็วกว่าอะมีบานะคะยูกลีนาจะเคลื่อนที่เข้าหาบริเวณที่มีแสงสว่างเพื่อการสังเคราะห์ด้วยแสงค่ะ เคลื่อนที่โดยใช้โครงสร้างที่เรียกว่า แฟลเจลลัมค่ะ มีลักษณะเป็นแส้ขนาดเล็กแล้วก็ยาวนะคะ ซึ่งจะยื่นออกมาจากเยื่อหุ้มเซลล์โดยยึดกับ basal body ภายในเซลล์ ซึ่งก็คือส่วนฐานของแฟลเจลลัมค่ะ แฟลเจลลัมจะหมุนแบบควงสว่านนะคะ ดึงให้ทั้งเซลล์เคลื่อนที่อย่างรวดเร็วในน้ำค่ะ อย่างการเคลื่อนที่ของอสุจิก็ใช้แฟลเจลลัมเช่นเดียวกันกับยูกลีนาค่ะ พารามีเซียมเป็นสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวอาศัยอยู่ในน้ำจืดนะคะ เคลื่อนที่โดยอาศัยซีเลีย ซึ่งมีลักษณะเป็นขนสั้นๆจำนวนมากอยู่รอบเซลล์ค่ะ ซึ่งซีเลียจะพัดโบกทำให้พารามีเซียมเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วค่ะ ทั้งซีเลียของพารามีเซียมและแฟลเจลลัมของยูกลีนาต่างก็มีโครงสร้างที่ทำให้เกิดการโค้งงอและการพัดโบกนะคะ เพื่อทำให้เซลล์เคลื่อนที่ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันเฉพาะความยาวแล้วก็วิธีการพัดโบกนะคะ ซึ่งโครงสร้างของแฟลเจลลัมและซีเลียประกอบด้วยไมโครทูบูลเก้าคู่ค่ะ เรียงกันเป็นวงกลม และอีกสองคู่อยู่ตรงกลางนะคะ แต่ละคู่เกาะติดกันด้วย dynein arm ซึ่งเป็นโปรตีนค่ะ เมื่อ dynein arm ขยับจะทำให้แฟลเจลลัมหรือซีเลียโค้งงอ แล้วก็พัดโบกได้ค่ะ นอกจากนี้บริเวณโคนของแฟลเจลลัมและซีเลียยังยึดกับโครงสร้างภายในเซลล์ที่เรียกว่า basal body หรือไคนีโทโซมค่ะ ซึ่งจะมีโครงสร้างที่เรียกว่าเก้าบวกศูนย์นะคะ เนื่องจากตรงกลางไม่มีไมโครทูบุลค่ะ